สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ AnnMade นะคะ วันนี้เรามาทำขนมอร่อยๆกันอีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะยังอยู่ในเรื่องราวของมาการองนะคะ พอเริ่มทำมาการองเท่านั้นแหละนะคะ เด็กๆ request กันไม่หยุดเลยนะคะ วันนี้มีรสชาติใหม่นำมาเสนอคุณผู้ชมกันนะคะ นั่นก็คือรสมิ้นท์ช็อกโกแลตนั่นเองค่ะ เริ่มต้นด้วยการตีเมอแรงกันก่อนนะคะ แอนจะตีไข่ขาวนะคะกับน้ำตาลทราย โดยการตีไข่ขาวให้ขึ้นโฟมก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยๆโรยน้ำตาลทรายลงไปนะคะ วันนี้จะมีเทคนิคการใช้สีแบบสองสีนะ เราจะตีเมอแรงทีเดียวนะคะ หนึ่งชามนะ เสร็จแล้วก็จะแบ่งผสมสีนะคะ กับส่วนผสมอัลมอนด์กับ เอ่อ น้ำตาล เรียกว่าอะไร น้ำตาลไอซิ่งนะคะ สองสีด้วยกัน ก็คือจะเป็นสีช็อกโกแลตนะคะ กับสี สีฟ้าฟ้าเขียวเขียวนะ สีเขียวมิ้นท์นั่นเองนะคะ เพื่อจะได้เข้าธีมรสช็อกโกแลตมิ้นท์นั่นเองนะคะ แล้วก็ส่วนผสมพิเศษของวันนี้นะคะ ก็คือ mint extract นะคะ อย่าลืมไปซื้อมาเตรียมเอาไว้ก่อนเริ่มทำด้วยนะ แต่ถ้าใครไม่ชอบกลิ่นมิ้นท์ก็ไม่ใส่ก็ได้นะคะ ก็จะเป็นรสช็อกโกแลตธรรมดา อ๋อ แล้วก็จะมีส่วนของ เอ่อ ช็อกโกแลตมิ้นท์บัตเตอร์ครีมด้วยนะคะ ถ้าใครไม่ชอบกลิ่นมิ้นท์ก็จะเป็นไส้มาการองเป็นบัตเตอร์ครีมรสช็อกโกแลตนั่นเอง โอเค ตอนนี้นะคะเราได้เมอแรงแบบว่าตั้งยอดแข็งแล้วนะคะ เราก็จะ เริ่มนำไปผสมเลยนะคะ ผสมส่วนอื่นๆเลยค่ะ เอาละเริ่มร่อนส่วนผสมอันแรกก่อนนะคะ ก็จะแบ่งครึ่งนะคะ ส่วนผสมจากในสูตรทั้งหมดนะคะ ก็จะมีน้ำตาลไอซิ่งนะคะ แล้วก็อัลมอนด์ป่น แบ่งครึ่งจากทั้งหมดนะคะ ใส่ลงไปในชามนี้เลยนะคะ ร่อนก่อน ร่อนก็คือเน้นให้ส่วนผสมเข้ากันนะ ถ้า เอ่อ อัลมอนด์มันลอดลงไปไม่หมดนะคะ ก็ไม่เป็นไรนะคุณผู้ชม เราก็จะเทลงไปเลย เดี๋ยวจะไม่ทิ้งอะไรทั้งนั้น อีกชามหนึ่งนะคะ ก็จะมีอัลมอนด์ป่นนะคะ แล้วก็มี เอ่อ น้ำตาลไอซิ่งนะคะ แต่ว่าอันนี้จะพิเศษหน่อยนะคะ จะมีผงโกโก้ด้วยนะคะ แล้วก็ ร่อนให้ส่วนผสมเข้ากันค่ะ ได้ประมาณนี้แล้วก็ เทลงไปเลยนะ นำไข่ขาวนะคะ ใส่ลงไปนะคะ ให้เท่าๆกัน ตักลงไปเลย ปึ๊บ ประมาณชามละ แปดสิบห้า กรัมนะคุณผู้ชม ก็จะชั่งส่วนผสมให้เขาได้ชามหนึ่งเท่าๆกัน ทีนี้มาเริ่มผสมชามนี้กันก่อนเลยนะคะ ผสมส่วนของของแห้งที่เราร่อนเตรียมเอาไว้นะคะ แล้วก็เมอแรงนะคะให้เข้ากันนะคะ สังเกตว่าแอนจะใช้ชามใหญ่นิดนึงนะคะ จะได้มีพื้นที่ในการปาดผสมนะคะ เอาละพอเริ่มเข้ากันแล้วแบบนี้นะแอนจะหยดค่ะ จะเป็น mint extract นะ ประมาณหนึ่งส่วนสี่ช้อนชานะคะ หยดลงไป จะได้หอมตั้งแต่ เปลือกมาการองเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะแอนก็จะหยดสี เป็นสีเจลนะคะ สีเขียวลงไปในขั้นตอนของการผสมเลยนะคะ แล้วก็สีเป็น Royal Blue นะคะ ประมาณนี้ กินแบบได้ใจมาก แน่นอนสำหรับคนไม่ชอบมิ้นท์ก็จะบอกว่า <laughs> เหมือนยาสีฟันอะ ใช่ เพราะว่า ยาสีฟันเขาแต่งกลิ่นมิ้นท์ใช่ไหม โอเค ประมาณนี้นะคุณผู้ชมก็น่าจะใช้ได้แล้วล่ะ นี่นะคะ เราจะยังไม่ใส่หัวบีบลงไปนะ ตักใส่ถุงก่อนนะคะ ผสมชามต่อไปกันเลยนะคะ ชามนี้นะคะก็ จะเป็น รสโกโก้นะ ผสมเหมือนกันค่ะ โอเค แบบนี้ก็คือใช้ได้แล้วนะคุณผู้ชม นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะเตรียมนะคะนำส่วนผสมใส่ถุงบีบกันเลยค่ะ โอเค อันนี้ก็ใส่ถุงอีกหนึ่งนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็เตรียมอีกถุงหนึ่งมานะคะ ตัดปากถุงนี้ไว้ ทั้งสองถุงเลย แล้วก็ใส่ถุงเล็กเข้าไปในถุงใหญ่ จริงๆใครไม่ซีเรียสนะ ก็ตักทั้งสองอันเนี่ยไว้คนละฟาก แล้วก็ใส่เข้าไปในถุงใหญ่ก็ใช้ได้เหมือนกันนะคะ ได้แบบนี้แล้วก็มาบีบส่วนผสมลงไปบนถาดอบเลยนะคะ สีสวยเชียว ดรอปถาดหน่อยนะคะ พอได้แบบนี้แล้วนะคะ ตรงไหนที่มีฟองอากาศแล้วก็ใช้ไม้จิ้มฟันจิ้มจิ้มออกนะคะ แล้วก็สามารถที่จะนำเข้าอบได้เลยค่ะ สูตรนี้ไม่ต้องพักหน้านะคะ พออบเสร็จออกจากเตาเรียบร้อยแล้วนะคะ แอนก็จะนำมาจับคู่เป็นคู่ๆเอาไว้แบบนี้นะคะ และเดี๋ยวเราไปทำบัตเตอร์ครีมกันค่ะ มาถึงส่วนสำคัญอีกส่วนหนึ่งของมาการองนะคะ นั่นก็คือไส้นั่นเองนะคะ ในส่วนของเนยนะ แอนนำออกมาวางไว้ในอุณหภูมิห้องนะคะ ให้เขาอ่อนตัวลงแล้วนะ ตอนนี้เราก็จะเริ่มตีเลยนะคะ ให้เป็นเนื้อครีมนะคะ โอเค ได้แบบนี้แล้วนะคะ แอนจะใส่ผงโกโก้ลงไปค่ะ น้ำตาลไอซิ่งนะคะ ใส่ลงไปเลย เสร็จแล้วก็ตีนะ เริ่มจาก speed เบาก่อนนะคะ ให้ส่วนผสมเขาค่อยๆเข้ากันนะ ถ้าเข้ากันแล้วเนี่ย ค่อยเพิ่ม speed นะคะ แอนจะตีให้เขาขึ้นฟูเลยนะ คุณผู้ชม เนื้อเขาจะได้ไม่หนักเกินไปนะคะ ได้แบบนี้แล้วนะคะ เอ็นจะใส่ดาร์กช็อกโกแลตที่เอ็นได้ละลายเอาไว้ลงไปนะคะ ละลายเสร็จแล้วนะ เอ็นก็จะพักให้เขาอุ่นๆแล้วนะคะ คุณผู้ชมก่อนที่จะนำมาผสมนะคะ แล้วที่ขาดไปไม่ได้เลยนะคะ เพราะว่าวันนี้เราจะทำช็อกมิ้นท์นะคะ ก็จะใส่ mint extract ลงไปนะคะ ประมาณครึ่งช้อนชานะคะ <laughs> anti choc mint ก็ถึงกับกรีดร้อง ตี speed สูงเลยนะคะ ให้ส่วนผสมเข้ากันแล้วก็ขึ้นฟูค่ะ โอเค แค่นี้ก็ใช้ได้แล้วนะคะแอนใช้หัวบีบใหญ่นะ น่าจะ ไม่แน่ใจว่าเบอร์อะไรแบบนี้ก็แล้วกัน เพราะมันไม่ได้เขียนเบอร์ติดไว้ที่หัวนะ แอนซื้อมานานแล้ว แล้วก็เลย จำไม่ได้แล้วล่ะ ว่ามันเบอร์อะไรนะคะ บีบแล้วหมุนหน่อยก็ได้นะคุณผู้ชม ประมาณนี้นะ เสร็จแล้วแอนจะวาง choc ball ลงไปนะคะ พอดีว่ามี choc ball เหลือๆอยู่นะคุณผู้ชม ก็จะจัดหนักเลย ได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะเอาฝา ฝาที่เราบีบครีม ป๊าบลงไปข้างบน นี่ เกาหลีเกาใจนะ เพราะว่า เอ่อ มาการองเกาหลีส่วนใหญ่ที่เราเห็นเนี่ย เขาจะแบบว่าครีมล้นๆแบบนี้เลยนะคะคุณผู้ชม นี่นะ อ่ะ มาแบบธรรมดากันบ้างนะคะ แบบที่ไม่ใส่เพิ่มช็อกบอลนะคะ มันก็จะบีบเกลียวแบบปกตินี่แหละค่ะ นี่นะคะ แล้วก็ประกบลงไป นี่นะคะ โอเคค่ะ สำหรับคุณผู้ชมที่ชอบสูตรขนมจาก AnnMade นะคะ ก็อย่าลืมค่ะ กดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก AnnMade ค่ะ วันนี้แอนลาคุณผู้ชมไปก่อนนะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ